สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 28 ในเทศกาลธรรมดานะครับ ก่อนจะพิจารณาเนื้อหาพระคัมภีร์นะครับก็อยากจะแนะนำหนังสือใหม่นะครับหนังสือพระเมตตาแด่เราทุกคน พ่อแปลเองนะครับแปลจากหนังสือต้นฉบับที่คุณพ่อคริสอัลลานะครับ MIC ก็คือคณะ Marian Immaculate Conception นะครับคณะนี้เป็นพระสงฆ์ที่ อยู่ในประเทศโปแลนด์ แล้วก็พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2ซึ่งเป็นนักบุญไปแล้วนะครับได้มอบหมายให้พระสงฆ์คณะ Marian Immaculate Conception เนี่ย มีหน้าที่พิเศษในการเผยแผ่เรื่องพระเมตตาของพระเยซูเจ้านะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคริสอัลลาท่านก็อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมลรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับอยู่ที่เมืองสต็อกบริดจ์นะครับ ตรงนั้นก็เรียกว่าอีเดนฮิลล์นะครับเป็นศูนย์พระสักการสถานพระเมตตาแห่งชาตินะครับประเทศสหรัฐอเมริกาท่านก็เทศไปทั่วอเมริกาบางทีก็มาเทศใน แถบเอเชียของเรานะครับเมื่อมีการประชุมพระเมตตาเอเชียเมื่อปีค.ศ. 2024 นะครับคุณพ่อคริสอัลลาก็มาเป็น ผู้ให้คำบรรยายนะครับแล้วก็คนที่ไปประชุมก็ซื้อหนังสือของท่านกลับมาฝากพ่อ พ่อก็เห็นว่าหนังสือที่ท่านเขียนเนี่ยอธิบายเรื่องพระเมตตาได้มีชีวิตชีวาครบทุกแง่มุมก็เลยลงมือแปลนะครับแปลเสร็จแล้วก็พิมพ์เป็น หนังสือ รูปเล่มสวยงามนะครับก็แนะนำว่ามี วางขายทั่วไปนะครับและเวลาพ่อไปอบรมเรื่องพระเมตตาก็จะพูดตามเนื้อหานี้ด้วยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องพระเมตตาลึกซึ้งยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือวันที่ 18 ตุลาคมเดือนนี้นะครับก็ยังทันนะครับ18 ตุลาคมเราจะเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ที่ โบสถ์เซนหลุยสาทรใต้นะครับพูดง่ายๆวัดเซนหลุยนะครับ 8:30 นเริ่มสวดสายพระคำพระเมตตา 9 โมงคุณพ่อสุทธประมวลพร้อมก็จะเล่นดนตรีนะครับ ร้องเพลงแล้วก็อธิบายความรักต่อพระเมตตานะครับ1 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นพอ 10 โมงถึง 11 โมงพ่อก็จะอธิบายหนังสือเล่มนี้บางหัวข้อนะครับแล้ว 11 โมงตรงเราก็จะถวายพิธีมิสซาสรรเสริญพระเป็นเจ้าที่ประทานพระเมตตาแก่เราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับจบมิสซาแล้วก็รับประทานอาหารด้วยกันก็ที่โบสถ์เซนหลุยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็แวะไปเยี่ยมเยียนนะครับไปที่ โบสถ์เซนหลุยสาทรใต้เป็นการจัดร่วมกันระหว่างคณะพระเมตตาประเทศไทยกับสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับก็ร่วมกันจัดนะครับเปิดตัวหนังสือพระเมตตาแด่เราทุกคนนะครับ ถ้าเราปฏิเสธพระองค์พระองค์ย่อมทรงปฏิเสธเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ทรงซื่อสัตย์ต่อไป เพราะจะทรงปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้ โอ้ฟังดูแล้วมันต้องอ่านซ้ำนะครับต้องอ่านซ้ำสองแล้วบุญเปาโลพูดลึกซึ้ง ถ้าเราปฏิเสธพระองค์ พระองค์ย่อมทรงปฏิเสธเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์ต่อไป เพราะพระองค์จะทรงปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้ มันแปลว่าอะไรนะครับ ความรอดพ้นของพระเจ้าเป็นเรื่องสากลภาพ พระเมตตาของพระเจ้าไหลล้นออกจากพระที่นั่งไปยังพระสงฆ์นิกรไม่ใช่แต่ชาวอิสราเอลประชากรของพระองค์เท่านั้นแต่ไปยังมนุษย์ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกที่เมืองเบธเลเฮม บนท้องฟ้าทูตสวรรค์ประจักษ์มาแก่บรรดาคนเลี้ยงแกะแจ้งข่าวการประสูติของพระกุมารเจ้าแก่พวกคนเลี้ยงแกะ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปตามดวงดาวทูตสวรรค์อีกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาสมทบ มีทูตสวรรค์ไปแจ้งข่าวแก่พวกชุมพาบาลคือคนเลี้ยงแกะนะครับบอกว่าพระกุมารประสูติแล้วที่เมืองของกษัตริย์ดาวิดเมืองเบธเลเฮมนะครับพอแจ้งข่าวเสร็จปั๊บมีทูตสวรรค์อีกหมู่หนึ่งมาสมทบนะครับ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระเจ้าในสวรรค์สูงสุด และบนแผ่นดินสันติจงมีแก่มนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปราน มนุษย์ทุกคนเลยนะครับที่พระองค์ทรงโปรดปราน พระคัมภีร์ฉบับภาษาละตินแปลว่าสันติแก่มนุษย์ผู้มีน้ำใจดี พระเยซูเจ้าประสูติมานะครับพระเยซูเจ้าประสูติมาเพื่อมนุษย์ทุกคนที่พระเจ้าทรงโปรดปราน และมนุษย์ทุกคนผู้มีน้ำใจดี บทอ่านที่1หนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่2นะครับในวันนี้เราจะอ่านบทอ่านที่1กันนะครับเป็นหนังสือพงศ์กษัตริย์ก็คือประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลประชากรของพระนะครับ พระกาศกเอลีชารักษานายร้อยนาอามันชาวซีเรียให้หายจากโรคผิวหนัง แนวคิดหลักก็คือความรักความรอดพ้น มีให้กับมนุษย์ทุกคน ไม่จำกัดเพียงแค่ชาวอิสราเอลประชากรของพระเจ้า นาอามันเดินทางจากประเทศของตนในแคว้นซีเรีย มายังแผ่นดินอิสราเอลเพราะเด็กรับใช้ภรรยาของเขาบอกนายหญิงว่าที่แผ่นดินอิสราเอลที่เธอโตขึ้นมามีผู้ศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษานายผู้ชายให้หายจากโรคเรื้อนได้ คนเราเมื่อเข้าตาจนมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนพอรู้ว่ามีผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าแม้ตนจะไม่ได้นับถือพระเจ้ามาก่อน ก็ตาม ก็รีบคว้าหนทางนี้ไว้ก่อน ครั้งแรกนาอามันโกรธมากที่เอลีชาให้ท่านไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง นาอามันคงเดินทางไปทั่วเป็นนายร้อยรบ ไปทุกสมรภูมิเห็นแผ่นดินสายน้ำมาก็มาก แม่น้ำจอร์แดนเป็นสายน้ำสายเล็กเกือบเหมือนคลองเล็กนิดเดียว และการรักษาก็ง่ายเกินไปให้เดินลงไปในน้ำแล้วขึ้นมาใหม่ ลงไปขึ้นมาทำอย่างเงี้ย7 ครั้ง นาอามันผิดหวังเสียอารมณ์2ประการนะครับ ประการแรกคือว่าในพระคัมภีร์เอลีชาไม่ออกมาพบนาอามันด้วยซ้ำไป ท่านให้คนใช้ไปบอกว่าให้ไปจุ่มตัวอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง ท่านเป็นนายร้อยเดินทางมาไกลจากแผ่นดินซีเรีย เอลีชาไม่ให้เกียรติท่านเลยนี่เป็นข้อแรกที่ท่านรู้สึกผิดหวังมากนะครับ ข้อที่2วิธีรักษาก็ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย ให้ไปจุ่มตัวในแม่น้ำ7 ครั้งนึกว่าจะให้ยาหรือให้มาภาวนาปกมือ เหนือศีรษะบนตัวท่าน แม่น้ำใหญ่ๆมีตั้งมากมายเพื่อให้ไปอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดนสายเล็กนิดเดียวดูไม่สมศักดิ์ศรีเลยแล้วนาอามันก็รู้สึกผิดหวังมากที่มาหาเอลีชาและเอลีชา ออกมารับก็ไม่ออกมารับให้คนใช้ออกมา มีสิ่งใดเกิดขึ้นเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ เราบอกแล้วนะครับทูตสวรรค์บอกว่าพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระเป็นเจ้าในสวงสวรรค์ และสันติสุขจงมีแก่มนุษย์ทุกผู้คนผู้มีน้ำใจดีบนแผ่นดิน พระเป็นเจ้าเป็นพระของมวลมนุษยชาติทุกคนนาอามันเป็นคนที่ไม่ได้นับถือพระเป็นเจ้าแต่ก็อยากจะหายจากโรคมาหาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะครับผิดหวัง ประกาศกเอลีชาไม่ออกมารับและให้ไปอาบน้ำ7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดน คนใช้นาอามันที่ติดตามมาด้วยฉลาด ให้สติแก่นายของตนว่าเราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ถ้าท่านประกาศกให้นายไปทำอะไรยากกว่านี้ นายก็คงไปทำ แต่นี่ประกาศกให้นายทำสิ่งง่ายๆทำไมนายไม่ลองทำดูล่ะ คนใช้เป็นคนเก่งนะครับ นาอามันจึงคิดได้และลงไปอาบน้ำในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง นาอามันจึงลงไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งตามที่คนของพระเจ้าบอก แล้วเนื้อหนังของเขาก็หายจากโรคสะอาดเหมือนผิวของเด็กเล็กๆนาอามันกลับไปหาเอลีชาพูดว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดทั่วแผ่นดินนอกจากพระเจ้าของอิสราเอลเท่านั้น ขอท่านกรุณารับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิด เอลีชาไม่รับของกำนัลที่นาอามันเตรียมมาจากบ้านเพื่อมาให้ นาอามันจึงแสดงความเชื่อยิ่งใหญ่ ถ้าท่านไม่ยอมรับ ขอให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านนำล่อ2 ตัว บรรทุกดินจากที่นี่กลับไปบ้าน เพราะผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องบูชา หรือเครื่องเผาบูชาใดๆแก่พระเจ้าอื่น นอกจากแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นโอ้นี่นะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าเอลีชา นาอามันนะครับเตรียมของจะมาให้ประกาศกเอลีชามีเสื้อที่เย็บขึ้นแสดงว่าแต่ก่อนนี้เสื้อผ้าอาภรณ์เป็นของหายากนะครับจะทำต้องคงจะต้องเสียเงินจ้างคนทำเตรียมเสื้อผ้าเตรียม คล้ายๆแบบอาหารแห้งต่างๆแล้วก็มีทรัพย์สินด้วยนะครับเอามาให้เอลีชาเอลีชาไม่รับเลย เอลีชาไม่รับนาอามันบอกว่าถ้าอย่างนั้น อนุญาตให้ผมเอาล่อ2 ตัวบรรทุกดินใส่หลังแล้วกลับไปบ้านผมจะไปกราบไหว้ดินนี่เป็นดินที่พระเป็นเจ้าเที่ยงแท้ประทับอยู่ เราดูความเชื่อของนาอามันนะครับ ถ้าท่านไม่ยอมรับขอให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านนำล่อ2 ตัวบรรทุกดินจากที่นี่กลับบ้าน เพราะผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องบูชาใดๆแด่พระเจ้าอื่น นอกจากแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น แนวคิดเรื่องความรอดพ้นยังมีให้แก่คนต่างชาติต่างศาสนามีมาต่อเนื่องในพระคัมภีร์จนมาถึงสมัยพระเยซูเจ้า บทพระวรสารของนักบุญลูกาในวันนี้เล่าเรื่องพระเยซูเจ้าทรงรักษาคนโรคเรื้อน10 คนให้หาย แต่มีเพียงคนเดียวกลับมาขอบพระคุณพระเจ้าและคนเดียวนั้นเป็นคนต่างชาติไม่ใช่ชาวยิว ถ้าเราอ่านหนังสือกิจการอัครสาวกจะพบว่าในการแพร่ธรรมช่วงแรกหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้ว เปโตรก็ไปแพร่ธรรมในซีซาริยาแคว้นสมาเรีย พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้3 วันกลับคืนชีพ อยู่กับสาวก40 วันแล้วเสด็จสู่สวรรค์อัครสาวกรับพระจิตเจ้าแล้วออกแพร่ธรรม เปโตรไปแพร่ธรรมที่เมืองซีซาริยา แคว้นสมาเรีย แคว้นสมาเรียดินแดนคนต่างศาสนานะครับเพราะฉะนั้น ประกาศกของพระเจ้านะครับ เรื่องราว มีเพียงคนเดียวกลับมาขอบคุณพระเจ้าคนคนนั้นเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาถ้าเราอ่านหนังสือกิจการอัครสาวกจะพบว่าในการแพร่ธรรมช่วงแรกหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วเปโตรก็ไปแพร่ธรรม ในเมืองซีซาริยาแคว้นสมาเรีย ซึ่งเป็นดินแดนของคนต่างศาสนา เป็นดินแดนที่พระเยซูเจ้า รักษาคน โรคเรื้อน10 คนวันนี้นะครับ ไปเข้าไปในสมาเรีย ยังมีใครอีกครับมีสังฆานุกรฟิลิปก็ออกไปแพร่ธรรมในแคว้นสมาเรียด้วย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระวรสารวันนี้น่าจะเกิดขึ้นในดินแดนสมาเรียด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าตอนเริ่มพระวรสารเราอ่านในวันนี้บอกว่าขณะนั้นพระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มต้องเดินลงใต้นะครับพระเยซูเจ้าเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มผ่านแคว้นสมาเรีย และกาลิลีนะครับมีสมาเรียกาลิลีอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเดินนะครับสมาเรียกาลิลีแล้วก็เป็นเส้นตรงลงมาทาง แม่น้ำจอร์แดน เพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านแคว้นสมาเรียและกาลิลี พอมาถึงสมาเรีย พระเยซูเจ้าก็ทรงพบคนโรคเรื้อนกลุ่มนี้ เขารู้กฎหมายดีว่าคนโรคเรื้อนห้ามเข้ามาในเมือง และห้ามเข้าใกล้ผู้คน ธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับหรือว่าในสังคมในยุคนั้นเนี่ยคนโรคเรื้อนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใช้ชีวิตในสังคมได้ต้องอยู่ นอกเมืองนะครับแล้วก็เวลาจะเข้ามาก็ต้องตีเกาะ ส่งเสียงคนโรคเรื้อนมาแล้วให้คนดีๆก็หนีไป แต่ว่าคนโรคเรื้อนทั้ง10 คนเนี่ยเขา เวลาเข้ามาหาพระเยซูเจ้านะครับ คนโรคเรื้อน10 คนเข้ามาเฝ้าพระองค์ยืนอยู่ห่างๆเห็นไหมครับร้องตะโกนว่า พระเยซูพระอาจารย์โปรดสงสารพวกเราด้วย เขาไม่สามารถจะเข้ามาถึงตัวพระเยซูเจ้าได้นะครับยืนอยู่ห่างๆร้องตะโกนว่า พระเยซูพระอาจารย์โปรดสงสารพวกเราเถิด วิธีรักษาของพระเยซูเจ้านั้นง่ายยิ่งกว่าประกาศกเอลีชาอีกนะครับเอลีชาบอกให้ไปอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งของพระเยซูเจ้าง่ายกว่าอีกนะครับไม่ต้องไปอาบน้ำที่แม่น้ำจอร์แดนหรือไปทำอะไรที่ไหน พระองค์ทรงให้พวกเขาไปแสดงตัวแก่สมณะ นะครับเพราะธรรมบัญญัติของโมเสสกำหนดว่าถ้าผู้ใดหายจากโรคเรื้อนแล้วต้องไปให้สมณะตรวจดูผิวหนัง ถ้าหายแล้วสมณะจะเป็นผู้ประกาศในที่สาธารณะว่าเขาหายแล้วสามารถรับเข้ามาใช้ชีวิตในสังคมได้เพราะธรรมบัญญัติบอกว่าเมื่อเป็นโรคเรื้อนก็ต้องออกไปนอกสังคม จะกินข้าวก็มีคนเอาข้าวไปวางไว้ตรงชานเมือง แล้วก็คนโรคเรื้อนก็มาหยิบเอาไปกินนะครับจะเข้ามาในเมืองไม่ได้จะเข้ามาก็ต้องตีเกาะส่งเสียงคนโรคเรื้อนมาแล้วคนโรคเรื้อนมาแล้วอย่างที่พ่อได้อธิบายนะครับ หายแล้วเธอก็ต้องไปให้สมณะพระตรวจสอบผิวหนัง ถ้าหายจริงสมณะจะเป็นผู้ประกาศในที่สาธารณะว่าเขาหายแล้ว สามารถรับเข้ามาใช้ชีวิตในสังคมได้ และขณะที่พวกเขากำลังไปนะครับพระเยซูเจ้าวิธีรักษาของโมบกไปหาสมณะให้สำรวจดูขณะที่พวกเขากำลังไป ก็เห็นว่าหายจากโรคเรื้อนเรียบร้อยแล้ว มีเพียงคนเดียวย้อนกลับมาหาพระเยซูเจ้านะครับเขากลับมาหาพระเยซูเจ้าแล้วมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ วิธีรักษาของพระเยซูเจ้าง่ายยิ่งกว่าเอลีชาอีกนะครับไม่ต้องไปอาบน้ำด้วย ไปหาสมณะแสดงตัว แล้วสมณะก็ตรวจสอบแต่คนโรคเรื้อน10 คนเนี่ยขณะที่ทำตามที่พระเยซูเจ้าตรัสสั่งเนี่ย เขาเดินไปเขาก็พบว่าเขาหายแล้ว แต่มีคนเดียวย้อนกลับมาขอบพระคุณพระเจ้าและคนที่เป็นชาวสมาเรีย คนต่างชาติต่างศาสนาไม่ใช่ชาวยิวประชากรของพระเจ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ดินแดนซามาเรียคนต่างศาสนาแต่คนโรคเรื้อน9 คนเป็นชาวยิว ไปอยู่ในดินแดนนอก สังคม แล้วมีคนหนึ่งเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาคือเป็นชาวซามาเรีย เขากลับมาคนต่างชาติคนนี้เขาไม่ใช่ชาวยิวประชากรของพระเป็นเจ้า พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าทั้ง10 คนหายจากโรคมิใช่หรืออีก9 คนอยู่ที่ใด ไม่มีใครกลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ พระคัมภีร์วันนี้นอกจากจะเสนอความคิดให้เราว่าความรอดพ้น ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่เชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่ง ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือแม้แต่ชาวอิสราเอลที่ได้รับเลือกให้เป็นประชากรของพระเจ้าเท่านั้นแล้ว ยังให้ข้อคิดเพิ่มเติมว่าบางทีลูกๆของพระองค์กลับเป็นคนที่ไม่รู้บุญคุณและพระพรของพระเป็นเจ้า อาจเพราะคิดว่าเป็นอภิสิทธิ์ที่ต้องได้รับอยู่แล้ว ไม่รู้สึกต้องหันกลับมาขอบพระคุณพระเจ้า ผมเป็นของที่ผมต้องได้ไม่รู้สึกว่าต้องขอบคุณพระเจ้า หรือ ได้จนเคยตัว ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นความรักพิเศษที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเรา ที่ได้รับศีลล้างบาปเป็นลูกของพระเจ้า ได้จนรู้สึกว่านี้เป็นสิทธิพิเศษผมต้องได้ไม่รู้สึกว่าเป็นความเมตตาที่พระมีต่อเรา การไม่รู้จักหันกลับมาขอบพระคุณพระเจ้า ไม่ทำให้พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าลดน้อยลงแต่ประการใด แต่ส่งผลให้เรากลายเป็นคนที่ห่างไกลพระเจ้าออกไปเรื่อยๆและหากคนต่างศาสนาที่เขารู้จักเข้ามาขอบคุณพระเจ้า เขาก็เข้าใกล้ชิดกับพระหฤทัยสถานของพระเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้นแทนเรา จนวันหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาจนเข้ามาแทนที่ของเราที่ถอยห่างออกไป ไปอยู่ห่างไกลจากพระเจ้าแทนที่พวกเขา ชาวอิสราเอลตั้งมากมายอาจไม่เคยตระหนักว่าพระเจ้าประทับอยู่กับพวกเขาที่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นนายร้อยอนาอามัน ที่ขอประกาศกเอลีชาตักดินใส่เกวียนกลับไปกราบไหว้ที่บ้านเพราะเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ประทับอยู่ที่ผืนแผ่นดินอิสราเอลในขณะที่ชาวอิสราเอลไม่เคยสนใจสิ่งนี้เลย บทอ่านที่2นะครับจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่2นะครับเราอ่านมาตั้งแต่ฉบับที่1ฉบับที่2เปาโลแนะนำทิโมธีให้ยึดองค์พระเยซูเจ้า ไว้ให้มั่น เพราะพระเยซูเจ้านี้เป็นข่าวดีที่ต้องประกาศ แม้เปาโลจะถูกจองจำขณะเขียนจดหมายฉบับนี้ ก็เพราะท่านยืนยันถึงข่าวดีของพระเยซูเจ้านี้เอง แต่ตัวข่าวดีนี้ไม่อาจถูกจองจำ นะครับ นักบุญเปาโลเทศสอนเรื่องพระคริสตเจ้า ข่าวดีจนกระทั่งตัวเองถูกจองจำแต่ท่านเขียนจดหมายบอกว่าแต่ข่าวดีของพระเจ้าจะถูกจองจำไม่ได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงทนทุกสิ่งเพื่อเห็นแก่ผู้ได้รับเลือกสรร เพื่อพวกเขาจะได้รับความรอดพ้นซึ่งอยู่ในพระคริสตเยซู ยังมีคนอีกมากที่ได้รับเลือกสรรให้มารู้จักพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นข่าวดีที่ไม่มีวันถูกจองจำ ความรอดพ้นจึงเป็นสากลภาพ ไปยังทุก คนทุกเชื้อชาติมิใช่เฉพาะชาวยิวเท่านั้นดังนายร้อยนาอามันชาวซีเรีย ดังคนโลกเลือนชาวสมาเรีย สำหรับชาวยิวหรือคนที่รู้จักพระเยซูเจ้าคนที่รู้จักพระเจ้าอยู่แล้วแต่กลับเฉยเมยกับข่าวดีนี้ ก็เหมือนกับพวกเขาปฏิเสธพระเจ้า เขาปฏิเสธพระเจ้าแล้วเป็นยังไงครับ ถ้าเราปฏิเสธพระองค์ พระองค์ย่อมทรงปฏิเสธเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์ต่อไป เพราะจะทรงปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้ แม้แต่พระองค์ทรงปฏิเสธเราพระองค์ก็ยังทรงเป็นบิดาผู้เมตตาเหมือนเดิม พระองค์จะทรงปฏิเสธพระธรรมชาติเมตตาของพระองค์ไม่ได้ และเพราะเป็นเช่นนี้พระองค์ยังทรงรอเรา ให้เลิกปฏิเสธพระองค์ กลับมายอมรับพระองค์ กลับมาขอบพระคุณดังคนโรคเรื้อนต่างชาติคนนั้น ดังนายร้อยนาอามันที่ขนดินจากแผ่นดินของพระเจ้ากลับบ้าน เพื่อไปกราบไหว้เป็นการสรรเสริญพระเจ้า เท่าที่เขาจะทำได้ ในวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเรา ไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าเราปฏิเสธพระเจ้า พระเจ้าก็ปฏิเสธเรา แต่ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์แม้พระองค์ปฏิเสธเราแต่พระองค์ก็ซื่อสัตย์คือ พระองค์ทิ้งเราไม่ได้พระองค์เป็นบิดาของเรา เพราะฉะนั้น แม้เราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์อยู่เพราะพระองค์จะปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้ พระเป็นเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งเรานะครับนี่เป็นเรื่องของพระเมตตาอันยิ่งใหญ่แล้วพระเมตตามีแด่เราทุกคนนะครับวันเสาร์ที่18นะครับไปพบกันที่วัดเซนต์หลุยส์นะครับ 8:30 นถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ทานอาหารด้วยกันสวัสดีครับ